เดี๋ยวส่งมาให้เดี๋ยวส่งมา
นี่มาผิดธีมเนี่ยพี่เออไม่เอาพี่
เดี๋ยวส่งมาให้เลย
พี่ช่วยผมด้วย
ดีแล้วดีแล้ว ไม่ไม่เยอะอยู่
ช่างภาพได้ไหมคะ พร้อมไหมคะ พร้อมนะ ไปค่ะ อยากให้พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
ได้ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานแถลงข่าว งาน YUMYUM Present Enchanted Fest 2024 วันนี้นะครับผม ก็
เป็นไงบ้างความพิเศษ
เริ่มเลย ก็อันนี้เป็น Enchanted Fest เป็นก็ตื่นเต้นมาก ๆ นะครับ ที่ได้โอกาสมาเปิดตัวแบรนด์ของ Enchanted Fest นะครับ ซึ่งจะเป็น annual Halloween Music Festival brand นะครับ ซึ่งปีนี้ก็จะเป็น the first ever Thai pop Thai pop Halloween Music Festival นะครับ ที่จะเนรมิตเกิดขึ้นในใจกลางกรุงเทพนะครับ ใน UOB Live ในห้าง The M Sphere ครับ
ค่ะแรงบันดาลใจทำไมถึงเป็นสิ่งนี้ออกมาได้
ผมได้แรงบันดาลใจกับอ่า inspiration มาจากตอนที่ผมไปประสบการณ์วัฒนธรรมฮาโลวีนกับเมืองนอกที่สหรัฐสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ได้มาเปิดตัวเปิดเห็นเห็นหลายอย่างที่ไทยไม่ไม่มีมาก่อนนะครับ ก็เป็นความน่ากลัวที่สนุกนะครับ เป็นการปั๊มอะดรีนาลินนะครับ เป็นทุกวัยทุกสมัยสามารถมา enjoy วัฒนธรรมนี้ได้ ผมก็เลยเนี่ยอยากแชร์ประสบการณ์ให้คนไทยได้รับประสบการณ์วัฒนธรรมนี้อย่างเต็มรูปแบบครับ
มันดูเป็นอะไรใหม่ ๆ ในเมืองไทยมากเหมือนคอนเสิร์ตฮาโลวีนแต่ยังไม่มีใครค่อยจัดทำไมเราถึงเลือกที่จะทำ
ใช่ เป็นเป็น culture ด้วยครับที่ผมอยากสร้างอยากสร้างความฝันของผมคืออยากสร้าง community มากกว่าครับที่ทุกคนทุกสมัยนะครับ สามารถมาสนุกกันได้ สนุกสยองกันได้นะครับ มาแต่งหน้าแต่งตาแต่งชุดกันในวันค่ำคืนสุดสยองขวัญของเราได้ครับ
อันนี้อันนี้ได้ยินใช่ไหมยืนห่างไมค์มากเลย
โตอ่านตรงนี้นิดนึงนิดนึง
ต้องสูงเลย
คิดว่าความพิเศษอะไรที่แบบแฟนๆต้องพลาดแบบนี้ พิเศษสุดๆที่มาเราต้องแบบว่า
คืออันนี้ผม
ประทับใจ
Enchanted Fest ผมอยากสร้างเป็นโลกของ Enchanted มามากกว่าครับ เป็นธีมโลกที่อยากสร้างมาจากการเวทมนต์หรือ Black Magic นะครับ จะมีพวกผีปีศาจสีสันกิจกรรมนะครับ มากมายที่อยู่ในธีมของ Enchanted ของเรา ซึ่งอยากให้ทุกคนไม่พลาดนะครับ อยากให้มาสนุกกันแบบเต็มที่ได้นะครับ มามาปลดปล่อยตัวตนได้ในค่ำคืนฮาโลวีนนี้ครับ
แล้วก็ได้สองศิลปินสุดฮอตมาด้วยอ่ะคุณ TIMETHAI ก่อนละกันค่ะ
มีมีเยอะเลยฮะมีมีเยอะเลย
อ่าเอาวันนี้มีสองท่านคุณ TIMETHAI ก่อนละกัน
อย่างแรกเลยนะครับ ผมรู้สึกร้อนครับตอนนี้เสื้อหนักนะ
เออ
<laughs> แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับ ที่ได้ร่วมงานกับศิลปินเบอร์ใหญ่ๆหลายๆคนนะครับเป็นเกียรติมากๆเลยครับเป็นไงรู้สึกไงครับบ้างฮะ
ใช่ครับรู้สึกเป็นเกียรติเช่นกันครับผมที่ได้ร่วมงานกับศิลปินเอ่อพี่
อ่า อันนี้บูกับบ้านญาตินะฮะอันนี้
ครับโชคดีผมไม่ได้ใส่เสื้อหนังมาวันนี้เลยเย็นหน่อยก็คือ
รอดไปคุณ
ใช่ครับรอดครับพี่ก็คือจริง ๆ แล้วก็รู้สึกสนุก เพราะว่าตื่นเต้นด้วยครับ ยังยังไม่เคยได้ร่วมงานกับพี่ๆศิลปินหลาย ๆ คนอย่างนี้ครับผมคือเราก็ได้ไปเอ่อ festival ต่างๆ แต่อันเนี้ยรู้สึกว่ามันพิเศษตรงที่แบบเออมันเป็น festival ที่เจาะจงมาที่งานฮาโลวีนโดยเฉพาะซึ่งต่างประเทศเราจะเห็นว่ามีการ trick and treat กัน ซึ่งอันเนี้ยครับมันเป็นสิ่งที่น่าจะนำเสนอให้มากขึ้นนะฮะแล้วคราวนี้พอได้อยู่ในงาน Enchanted ก็รู้รู้สึกตื่นเต้นด้วยครับเป็นการส่วนตัวครับผม
งานนี้เราจะเห็นศิลปงศิลปินแต่งตัวแต่งหน้ากันแบบจัดเต็มไหมคะ
เดี๋ยวจะมีการหลอกครับ มีการหลอกเกิดขึ้น
อ๋อ
คือผมอาจจะไม่ไปวันนั้น
spoil แล้ว
ใช่ครับ ก็คือหลอกให้คนดูไปครับผม
หลอกให้คนหลอกให้คนงง
อ่าแต่เราแต่เราไม่ไปเนาะ
หลอกให้คนงงนะ
ครับ ไปไปโถพี่
แล้วศิลปินมากี่ชีวิตยังไง spoil ได้ไหมคะ
จะ spoil ได้ไหม
ถ้าประมาณแปดป่ะพี่
เจ็ดมีเจ็ดวงทั้งหมดครับผมเจ็ดวงครับ
เจ็ด
เราเราพูดได้แล้วหมดหมดได้แล้วใช่ไหมคะว่ามีใครบ้าง
ใช่ครับมีมีมีพี่เดียไพนะครับ มี D GERRARD
ครับผม
แล้วก็มีเอ่อมีพี่เจฟเจฟคาร์เตอร์นะครับมี
อ่าแล้วก็มี พี่นนทนนท์ใช่ไหม
นนท์นะครับ มีมีพิกซี่นะครับ
อยากดูอยากดูอยากดู
พิกซี่น้องพิกซี่
อยากอยากดูใครคะ
ครับ
ครับผมอ่าอยากดูทุกคนเลยครับอยากดูทุกคนเลยครับ
อ่า
แล้วก็มีพี่โอมนะครับยังโอม
อ่า
ครับ ครับผม
โอเค
เรียกว่าถ้าแฟนๆมาก็คือแบบเต็มอิ่มกลับบ้านแน่นอน ทั้งความหลอนแล้วก็
มีหลายแนว
แน่นอนครับห้ามพลาดทีเดียวครับ ก็ศิลปินที่ผมเลือกมาผมชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นผมเป็น FC ของพี่ๆอยู่แล้ว
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับคือเพลงผมก็ฟังเกือบทุกวันใน Spotify อยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะพี่พี่ทางกับพี่บิ๊กนะฮะ
อย่างของพี่ทามนี่เพลงอะไรคะ
ตอนนี้ฟังฟังอัลบั้มใหม่อยู่ครับ ไม่ต้องรอก็
เออ
อย่างดีเลยครับดีแล้วก็
หมายถึงไม่ต้องรอแล้วฮะคือไปได้เลย
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอมาได้เลยครับครับผม
อ่า คือไปได้เลย
อยาก อ่ะอยากให้ฝากนิดนึงค่ะ จัดยังไงที่ไหนไงส่งบัตรอะไรยังไง
ได้ครับก็งาน YUMYUM Presents Enchanted Fest 2024 นะครับ จะจัดที่งาน UOB Live ในห้าง The Emsphere นะครับ ในวันที่ 31 ตุลาคมนะครับผม เป็นวันตรงกับวันฮาโลวีนเลยครับ
ค่ะพี่บิ๊กฝากนิดนึงค่ะสำหรับงานนี้
พี่บิ๊กฝากนิดนึง
ครับผมฝากด้วยนะครับ วันฮาโลวีนนี้ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะไปที่ไหนมาที่งาน Enchanted Fest ได้เลยนะครับรับรองคุณจะเต็มอิ่มกับ mystic ความเป็นเอ่อเวทมนต์แล้วแน่นอน แล้วก็ธีมผีจะได้ตื่นเต้นแล้วเร้าใจไปด้วยกันครับผม
จบที่เราพี่ทาง
โหจบที่ผมซะด้วย เลือกถูกคนซะด้วยอืมสนุกแน่สนุกแน่นอนครับ
เราต้องปิดสวยๆ
เพราะว่าผมอะก็ไปเพื่อสนุกเหมือนกันฮะอันนี้ตัวผมเองรับรองครับผม
โอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะอินเสิร์ตนะคะ
อินเสิร์ตแป๊บนึงนะคะ
ขอบคุณนะคะ